ฮัลโหล ฮัลโหลรอบที่เท่าไหร่ไม่แล้วไม่รู้ คลิปนี้นะ จะมาพูดเรื่อง ที่ออมโดนหมากัดเมื่อวานจำได้ปะ คือจริงๆตั้งใจจะมาเตือนชะนีทั้งสองนางเลยว่า ปีนี้แบบ25กันใช่ปะ แล้วก็ เจ๊อะจำได้แหละ ที่เจ๊เล่าให้ฟังว่าแบบรถหมุนนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นอะ เป็น ตอนอายุ25หมดเลยนะ ที่บอกว่าขึ้นทางด่วนแล้วก็รถก็ไปดิบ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 บนทางด่วน แต่ว่าก็ไม่เป็นไร แล้วก็แบบ คือเวลาเราขับรถออกไปอ่ะ คนอื่นไม่รู้ แต่อันนี้แบบสำหรับเจนะ มันจะแบบแวบแวบแบบไม่มีสมาธิแบบหลายรอบมาก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอะไรเงี้ย มันก็อาจจะเป็นได้เพราะว่าเป็นแบบที่เบญจเพสใช่ปะ แต่ว่า วิธีแก้ก็มีเหมือนตอนนั้นอะตอนก่อนที่จะเบญจเพสอะก็เคยแบบไปหาหมอดูอะไรเงี้ย เขาก็พูดประมาณว่า ให้วิธีที่จะทำได้อะก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราจะต้องใช้รถจำเป็นจะต้องใช้รถเนี่ย เวลาจะออกจากบ้านอะจะออกคือนั่งอยู่ในรถแล้วอะให้นั่งสมาธิ สงบแบบสติแบบนั่งสมาธิอยู่ในรถอะก็คือหลับตาแล้วก็ตั้งจิตสมาธิใช่ป่ะ สวดนะโมก็ได้หรือไม่ต้องสวดก็ได้ประมาณแบบ อย่างต่ำ5วิถึงแบบครึ่งนาที1นาทีอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราอะมีสติมากขึ้นแล้วแบบมันก็จะทำให้ประสบอุบัติเหตุน้อยลงซึ่งแบบ จริงๆแล้วทางตรรกะมันก็มีผลใช่ป่ะว่าถ้าเรามีสติมากขึ้นมันก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุน้อยลงแต่ว่าอย่างเรื่องอื่นอย่างเรื่องที่แบบออมโดนหมากัดเงี้ย เพื่อนเจ้แบบตอนที่เจ้25แล้วเจ้โดนแมวกัดอ่ะเพื่อนเพื่อนที่เขา25ไปแล้วเขาจะพูดประมาณว่าถ้าคนที่โดนแบบแมวหมากัดไปตั้งแต่ตอนต้นปีเหมือนมันฟาดเคราะห์อะ แล้วแบบมันก็จะไม่เป็นไรแล้วอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่า ก็อย่านิ่งนอนใจไปจริงๆควรจะระวังจริงๆควรจะพยายามไม่ใช้รถเลยจะดีกว่า อันนี้ไม่ได้เตือนออมคนเดียวนะเตือนไอ้นัทด้วยนัทก็25ใช่ป่ะ ก็ระวังระวังกันไว้แล้วกัน แล้วก็ เทปนี้ก็เลียนแบบเจ้ เอาไปพิงโน้ตบุ๊กไว้ใช่ป่ะ แล้วก็สัญญาว่าตั้งแต่คลิปนี้ต่อไป จะไม่จับผมแล้วจะไม่ยุ่งกับผมโอเคนะ <laughs>